สวัสดีค่ะ各位大家午安สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน T I T F ค่ะ เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะคะณบูธการท่องเที่ยวไต้หวันแห่งนี้ค่ะ ดิฉัน Zhizhi-pinrat ยงพันชัยนะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมสุด Exclusive ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากที่เราจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายนะคะ รวมไปถึงกิจกรรม ดี ไอ วาย ที่จะทำให้ทุกท่านค่ะ ได้ทำความรู้จักกับวัฒนธรรมที่สวยงามของไต้หวันของเรานะคะ เรายังจะได้พบกับค่ะ Meet and Greet สุดพิเศษนะคะ กับ Brand Ambassador การท่องเที่ยวไต้หวันคนแรกของเรากับพี่บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว เรียนเชิญนะคะ เข้ามาใกล้ๆบูธของการท่องเที่ยวไต้หวันของเราได้ค่ะ各位大家午安，我暂时跟大家介绍一下，我是今天的主持人芝芝许灵芝的。今天很荣幸能够欢迎各位莅临到我们第二十九的泰国国际旅游博览会的。今天呢，我们在台湾观光署的地方。今天我们会介绍给你们，就是我们台湾呢有什么美食美味，包括所有的 D I Y 活动的，包括游戏呀、啊，还有美食美味。所以呢，希望各位大家可以移步到我们这里的。แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะวันนี้เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยมารอเจอ brand ambassador ของเราใช่ไหมคะไหนขอเสียงแฟนๆ ของพี่บอยหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห อ่ะ เยอะแยะมากมายเสียงดังกว่านี้ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับ brand ambassador การท่องเที่ยวไต้หวันของเราเลย ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ค่ะ好，欢迎我们
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่บอ
สวัสดีครับผมนี่ฮาวสวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจที่ได้เจอพี่บอยอีกนะคะ
เช่นกันครับคุณปิ่นนะครับผม
อ่ะ เป็นยังไงบ้างพี่บอยไต้หวันของเราน่าเที่ยว
โอ้โห น่าเที่ยวแล้วก็ได้ข่าวว่าช่วงนี้ที่ไต้หวันอากาศดีมากๆนะครับแล้วก็
อืม อ่าได้ค่ะอืม
ตอนนี้ไต้หวันเนี่ยบอกเลยว่าเป็นประเทศที่อันดับต้นๆเลยที่ชาวไทยเนี่ยให้ความสนใจไปท่องเที่ยวเนาะ ดูจากแบบตาม feedback ตาม ไอ จี TikTok หรือว่าตามเพจ
ค่ะ
Facebook ต่างๆเนี่ยจะมีคนแบบว่ามาให้ข้อมูลการท่องเที่ยวของไต้หวันเยอะเลยแบบไปเที่ยวแล้วก็รีวิวกลับมา
นั่นไงเหมือนที่พี่บอยเพิ่งไปปั่นจักรยานโหไปทำกิจกรรมมาเยอะแยะเลย
ครับผม โอ้โห ตอนนี้คิดถึงไต้หวันอีกแล้วอยากไปอีกนะฮะ แล้วยิ่งบอกว่ามีคนผมไปคือมันจะมีเพจนะฮะที่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าคือเพจอะไรนะฮะเป็นเพจที่แบบว่ามีคนมาให้ข้อมูลเรื่องการท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยเขามาบอกว่าตอนนี้ไต้หวันอากาศกำลังดีเลยกำลังเริ่มเย็นกำลังเริ่มหนาวนะฮะแล้วก็บางเมืองมีหิมะด้วย
อืม โอเค อืม เอาแล้วอ่าจะปั่นจักรยานก็ดีจะไปเที่ยวกินก็ได้
อ่าโอเค กินอร่อยมากนะครับผม
อืมเพราะว่าพี่บอยเนี่ยเราก็มาพร้อมกับแคมเปญทุกอย่างที่ใช่โดนใจที่ไต้หวัน
ถูกต้องนะฮะ
听说นะคะได้ยินมาว่าเชฟอู่เนี่ยเปิดร้านนะคะ ที่ไต้หวันก็คิวยาว มีสาขาที่สิงคโปร์ด้วยแล้ววันนี้ก็เอาเมนูเด็ดมาให้所以那我们吴师傅，你可不可以介绍一下吗？今天有什么零食、什什么面包要给大家推荐一下？
好，其实啊，我在二零一零年的时候代表台湾去啊法国参加面包比赛。那今天呢，我就把我的作品呢带来跟大家分享。那等一下呢，我们会切一片片跟大家分享。
我其实肚子饿了เริ่มหิวแล้วค่ะ
เริ่มหิวแล้วนะฮะอยากรู้แล้วว่าวันนี้เมนูที่จะเอามาให้ทุกคนได้ลองชิมนี่มีอะไรบ้าง
ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะเชฟอูของเราก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ จริงๆเชฟอูเนี่ยก็คืออยู่ในวงการเบเกอรี่มานานมากแล้ว และในปี สองพันสิบ เนี่ยมีโอกาสได้ไปแข่ง Bakery Master ค่ะ แล้วก็ชนะมาที่ฝรั่งเศสเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาเปิดร้านมีสาขาหลากหลายเลยที่ไต้หวันเนี่ยมีสาขากว่า สิบ สาขาอ่าแล้วก็มีเปิดสาขาที่อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย我们现在就可不可以吃了吗？
可以，现在可以。
อ่า
然后。
可以แปลว่าอะไรพี่บอยจำได้เปล่า
เคย ไม่ได้
可以แปลว่า can do ได้เลยอ่า 好，各位大家，接下来的话是我们独特的 D I Y 活动的，所以呢，接下来的话我们要邀请我们李老师，ขอต้อนรับอาจารย์หลีค่ะ
อ๋อได้เลยได้เลย อ่า เราซื้อหนีฮาว
哎
ง่ายๆยากไหมครับผม
李老师难不难呢？这个
不难，很简单，刷一刷一次就可以了。
เขาบอก เขาบอกง่ายมากๆ ลูดขึ้นลูดลงก็แปะเสร็จแล้ว
โอเคผู้หนานผู้หนานแปลว่าอะไรฮะ
不难ไม่ยาก
มายาผู้หนานนะครับผมครับผม
อ่าก็จะมีเหมือนโครงภาพให้ก่อนอ่าเสร็จแล้วเราเลือกแล้วเราชอบปุ๊บเราก็เลือกสีที่เราชอบ
ครับผม
โชว์นะคะ เป็นหงเปาก่อนก็คือทำอั่งเปาให้ดูก่อนค่ะฮะ我们怎么弄的呢
我们会用一只手呃压着木框，然后另外一只手是四只手指头在上面，
ค่ะ เอามือหนึ่ง กดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาสีเนี่ยป้ายในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ หลังจากนั้น
然后我们会先压一下，然后抬起来到四十五度角。
จากบน อ่า ค่ะ สี่สิบห้า องศานะคะ ตั้งมือ สี่สิบห้า องศา แล้วก็จากด้านบนลูดลงด้านล่างเลยค่ะ
อ่าโอเค
从头到尾อ่า นี่เลยโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเนียนมากเลยพี่บอยอ่ะ
แค่นี้เราก็จะได้ซองอั่งเปานะฮะเอาไปแจกลูกแจกหลานได้นะครับผมเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ เราลูดสองครั้งนะคะ จากบนลงล่าง อุ้ยสวยมากพี่บอย
สวยมากครับสวยมาก
เรียบร้อยอ่ะให้ทุกคนดูนะคะ นี่ฝีมือของหลีเหล่าซือค่ะ
อ่า